สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมเดินในการแข่งขันวิ่งโครงการ Run for Will ไฟว์ วิ่งเพื่อให้หมาได้วิ่งครั้งที่ห้า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการแข่งขันวิ่งโครงการ Run for Will ไฟว์ วิ่งให้หมาได้วิ่งครั้งที่ห้า ณ ด้านข้างหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เขตจตุจักร จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังจุดสตาร์ท พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายดำรงศรีพระรามรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กราบบังคมทูลรายงานการจัดการแข่งขันวิ่งโครงการ Run for Will ไฟว์ วิ่งเพื่อให้หมาได้วิ่งครั้งที่ห้า แล้วทรงกดแตรสัญญาณปล่อยขบวนนักวิ่งและนักวิ่งพร้อมสุนัขระยะทาง สิบ กิโลเมตร และทรงกดแตรสัญญาณปล่อยขบวนนักวิ่งและนักวิ่งพร้อมสุนัขระยะทาง สาม กิโลเมตร โอกาสนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมกิจกรรมเดิน พร้อมกับสุนัขหลวงวินเทอร์ระยะทาง สาม กิโลเมตร โครงการ Run for Will ไฟว์ วิ่งเพื่อให้หมาได้วิ่งครั้งที่ห้า มูลนิธิศาสตราจารย์ดอกเตอร์จักรพิชัยรณรงค์สงครามจัดขึ้น ด้วยเล็งเห็นถึงความสัมพันธภาพที่ดีระหว่างเจ้าของและสัตว์เลี้ยง ความสำคัญของการที่มีสุขภาพที่ดีทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ รวมทั้งเพื่อฝึกให้สัตว์เลี้ยงของตนได้เจอเพื่อนสัตว์เลี้ยงตัวอื่น ปรับพฤติกรรมให้สามารถดำรงอยู่ภายในสภาวะที่ต้องพบกับผู้คนมากมายได้ โดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนำไปจัดทำวีลแชร์ให้แก่สัตว์ที่พิการ สนับสนุนจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และกิจกรรมเพื่อการกุศลอื่นๆต่อไป โดยการแข่งขันแบ่งเป็นประเภทการวิ่งบุคคลทั่วไประยะ สิบ กิโลเมตร ระยะ ห้า กิโลเมตร และระยะ สาม กิโลเมตร รวมทั้งประเภทการวิ่งบุคคลทั่วไปกับสัตว์เลี้ยงระยะ สิบ กิโลเมตร ระยะ ห้า กิโลเมตร และระยะ สาม กิโลเมตร ทั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้พระราชทานเครื่องสายพานลู่วิ่งใต้น้ำจำนวนหนึ่งเครื่อง และลู่วิ่งสายพานบกสัตว์เลี้ยงจำนวนสองเครื่องแก่โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญในสาขาเวชศาสตร์ฟื้นฟูและกายภาพบำบัดสัตว์ ซึ่งได้รับการยอมรับและใช้อย่างแพร่หลายในโรงพยาบาลสัตว์ และศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพ โดยเฉพาะในสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กเช่นสุนัข และเริ่มมีการประยุกต์ใช้ในสัตว์ชนิดอื่น เช่นแมว ม้า เครื่องดังกล่าวผสมผสานข้อดีของการเดินบนสายพาน และคุณสมบัติทางกายภาพของน้ำ ทำให้สามารถฟื้นฟูการเคลื่อนไหวได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมกิจกรรมเดินถึงจุดฟินิช ณ บริเวณหอประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน พระราชทานพระราชวโรกาสให้ รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญ Run for Will ไฟว์ แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และโล่ประกาศเกียรติคุณสำหรับสุนัขหลวงวินเทอร์ โอกาสนี้พระราชทานถ้วยรางวัลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขัน ประเภทชายระยะ สิบ กิโลเมตร และผู้ชนะเลิศการแข่งขันประเภทบุคคลทั่วไปกับสัตว์เลี้ยงระยะ สิบ กิโลเมตร แล้วพระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันประเภทหญิงระยะ สิบ กิโลเมตรด้วย